ผมนายยอมวันประเสริฐครับ สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนากหมู่ที่เก้านะครับและเป็นประธาน คัดแยกขยะ นะครับรีไซเคิลประจำตำบลหนองนากนะครับ ส่วนผมนะครับก็จะได้ นำเสนอในการ รวบรวมขยะต่างๆนะครับที่ขายได้ หรือ ที่เรานำมา กำจัดในขยะพิษและ ขยะรีไซเคิลนะครับก็ขยะเปียกด้วยทางองค์การบริหารส่วนตำบลเราได้จัดตั้ง กองทุน การแยกขยะใน นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตาม ที่แล้วมานั้น เราได้แนะนำ ชาวบ้าน ตำบลหนองนาคของเราได้ มีการคัดแยกขยะ ส่วนที่เป็นขยะรีไซเคิลเราก็นำมาจำหน่ายใจ กันทุกเดือนนะครับในวันที่หกของทุกเดือน อ่าก็จะมีการแยกขยะนะครับ ส่วนที่ผมจะเน้นให้พี่น้องประชาชนหมู่เก้าหรือตำบลหนองนาคนั้น ได้ทราบถึงในการ เน้นในเรื่องทำการขยะเปียกนะครับเป็น บรรทัดฐานนะครับเพราะว่า ขยะเปียกนั้น มันสร้างความ สกปรก ต่อทั้งหมู่บ้านทั้งครอบครัวนะครับก็ ผมจึงแนะนำ ในด้าน กำจัดขยะเปียกโดย ให้ทุกท่าน ทำการ มีถังนะครับเพื่อเป็นถังหมักขยะเปียก ดังตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับก็ได้ทำมานานแล้วนะครับ ถังขยะเปียกนั้น ก็ได้ทำมานานหลายปีแล้วก็ มีโอกาสที่ ได้นำชาวบ้านทุกหมู่นะครับ รวบรวมกันนะครับทำถังขยะเปียกโดยนำถัง นะครับที่เหลือใช้ มาตัด ก้นแล้วก็ฝังดินประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนอกจากเราจะ กำจัดขยะเปียกแล้ว เรายังได้ปุ๋ย นะครับบำรุงดินให้กับต้นไม้ ในบ้านในสวนเราอีกด้วยนะครับ ดังนั้น การแนะนำวันนี้นะครับการเสนอนำเสนอวันนี้ผมก็เน้น ในเรื่องของขยะเปียกเป็นหลักนะครับส่วนขยะรีไซเคิลหรือขยะพิษต่างๆนั้นนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลของเราก็ได้แนะนำ ผู้นำหมู่บ้านไปบ้างแล้วนะครับพอสมควรก็ ก็วันนี้ผมก็จะมา นำเสนอเรื่องขยะเปียกนะครับเพราะขยะเปียกนั้น มีความสำคัญกับหมู่บ้านเรามากเพราะว่า ในถังขยะนั้นถ้าเรามีขยะอย่างอื่นอยู่ เรานำขยะเปียกไปใส่ นะครับในถังเดียวกันก็จะเกิดเน่าเหม็นนะครับเกิดความ เกิดเป็นเชื้อโรคนะครับซึ่งนำมาซึ่งเชื้อเชื้อโรคต่างๆได้นะครับซึ่งการกำจัดขยะเปียกนั้น ทางราชการก็แนะนำให้ พวกเราผู้นำหมู่บ้านให้ ทำถังนะครับทำถัง สำหรับท่านใด มีความประสงค์ที่ จะให้ผมไปแนะนำก็ นะครับติดต่อได้ ติดต่อได้ทางทางที่อบต.กับ ทางตัวผมได้เป็นส่วนตัวก็ได้นะครับก็จะไปแนะนำให้พาทำให้ ส่วนที่ถังขยะเปียก ส่วนท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงบ้านผมถ้า มีความประสงค์ที่จะมาทิ้งด้วยนะครับผมก็ยินดี ทำถังขยะไว้ให้แถวหน้าบ้านนะครับเพื่อ บาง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 หมู่บ้านบางบ้านไม่อาจมีที่ทำถังขยะเปียกได้ ก็ แนะนำหรือว่านำเสนอมาทางผมนะครับแจ้งความมาได้ ผมก็จะแนะนำ แนะนำชวนทำถังขยะเปียกให้ทุกท่านได้ทิ้งกันนะครับ ก็ขอเน้นย้ำนะครับก็ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ เน้นในเรื่องขยะเปียกนะครับซึ่ง เป็นพาหะนำโรคมาให้หมู่บ้านและชุมชนเรานะครับวันนี้ผมก็นำเสนอเพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมนายแพทย์อุทัยสาครับเจ้าพนักงานธุรการเป็นเจ้าหน้าที่ในการ ดำเนินการธนาคารขยะครับ
ครับผมผมนายสุวิชามลินันท์นะครับ รองปลัดครับเป็นผู้ช่วยคุณพัฒน์อุทัยสานะครับ ในวันนี้เราทั้งสองคนนะครับ ก็จะมาดำเนินการเกี่ยวกับธนาคารขยะนะครับ ซึ่งจะมารับซื้อนะครับ ขยะนะครับที่ได้ทำการคัดแยกของแต่ละหมู่บ้านนะครับไม่ทราบว่ามี หมู่บ้านไหนบ้างครับที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ครับ
ตอนนี้เรามาฝั่งบ้านจานนะครับ ก็จะมีหมู่หนึ่งนะครับ บ้านผู้ใหญ่บ้าน และก็ไปวัดบ้านจานนะครับ จุดที่สองแล้วก็
ครับ
จุดที่สามก็คือหมู่สองนะครับ ก็จะมี จุดที่สี่ก็คือหมู่แปดนะครับ
ครับผม
ก็จะมีสี่จุดฝั่งนี้
ครับสืบเนื่องมาจากด้วยพื้นที่นะครับ สภาพภูมิประเทศของ ตำบลหนองนาคของเรานะครับ แบ่งเป็นสองฝั่งด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็การดำเนินการของเราก็จะแบ่งเป็นสองฝั่ง ซึ่งฝั่งนี้ก็คุณพัฒน์นะครับได้อธิบายรายละเอียดให้ได้รับทราบกันแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็จะประกอบด้วย พื้นที่หมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกแล้วก็หมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่เก้านะครับสำหรับหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกเนี่ยเราจะรับดำเนินการรับขยะนะครับที่ชาวบ้านนำมาขายนะครับเพื่อเข้าธนาคารขยะเนี่ย ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองนากนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือหมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่เก้านะครับ จะรับกันที่วัดหนองนากนะครับผมครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีดำเนินการนะครับเกี่ยวกับการรับซื้อนะครับขยะที่คัดแยกจากชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งกันก่อนนะครับรอบเช้าของเราคือหมู่ที่หนึ่งสวัสดีครับนี่เป็น ผู้นำชุมชนของเรานะครับสมาชิกอบตหมู่ที่หนึ่งนะครับคุณนำพรรัตน์นะครับก็มาช่วยนะครับในการ รับสมัครสมาชิกนะครับธนาคารขยะตำบลหนองนากของเราเพิ่มขึ้นนะครับในส่วนของหมู่ที่หนึ่งนะครับก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีทุกครั้งนะครับในการที่เรามารับนะครับซื้อนะครับขยะนะครับแต่ละรอบก็จะมีสมาชิกนะครับเพิ่มขึ้นทุกครั้งนะครับก็มีประชาชนให้ความสนใจนะครับมาสมัครเป็นสมาชิกนะฮะวันนี้อาจจะ ประชาชนที่มาเข้าร่วมอาจจะจำนวนน้อยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นนำขยะนะครับมาฝากขายนะครับณจุดนี้ก็คือบ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่อาทิตย์นะครับนี่ก็เป็นผู้ขับเคลื่อนธนาคารขยะหมู่ที่หนึ่งเช่นกันนะครับผม นี่นะครับสำหรับขยะนะครับ ที่ชาวบ้านนะครับจะนำมา ขายนะครับมาจำหน่ายในวันนี้นะครับก็มีจำนวนมากพอสมควรนะครับเราก็จะแบ่งเป็นหลายจุดนะครับสำหรับหมู่หนึ่งนี้ก็ไม่ได้จะรับซื้อแค่ที่ บ้านผู้ใหญ่หมู่ที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับบางหลังคาที่อยู่ห่างไกลไปจากตรงนี้นะครับก็ ผู้รับซื้อขยะนะครับก็จะไปอำนวยความสะดวกให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมสำหรับ ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้ที่อยู่ใกล้เคียงกับ บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนะครับก็จะมานำฝาก นะครับขายนะครับณจุดนี้ถือว่าเป็นจุดรวม ขยะนะครับจุดรวมการ คัดแยกขยะนะครับและก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับในการคัดแยกขยะด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับราคาขวดพลาสติกนี่ราคายังไงครับคิดยังไงราคาขาย
ใส่
ราคารับซื้อ
ใส่ห้าบาท
แบบใสห้าบาทถ้าบุบมาล่ะครับถ้า
เหมือนกันเพราะว่าได้แค่
เดี๋ยวนี้ราคาห้าบาทแล้วใช่ไหมครับ
เออได้แค่หกสลึงเองมันเก็บไปไม่ไหวไง
อ้าว อ้าวโอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นคำชี้แจงจาก ผู้รับซื้อ นะครับผม
เราเห็นว่าใส่ที่กันก็เอาใส่มาเหมือนกันแล้ว
ขยะ นะครับที่ชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งได้
ยังแยกยังแยก
คัดแยกมาเพื่อจำหน่ายในวันนี้นะครับ
แยกด้วยไว้ไว้
นะครับนี่คือประเภทใส บางอย่างอ่านั้นคือไม่ได้เห็นนะครับเนี่ยเขาก็ได้ชี้แจงมาแล้วนะครับเขาจะคัดแยกอันที่เขาไม่รับนะครับ
สีเพราะอะไรมันเหลืองมันเหลืองมันเหลืองจากตัวมันเองหรือว่าสีมันเหลืองใช่ไหม
เขาไม่รับซื้อ เขารับไม่รับซื้อ อันนี้กี่โล
มีโล
อ้าว
ดูเลย
กี่กิโลครับอ่ะคนจด จดด้วยนะครับอ่ะทางฝั่งเจ้าหน้าที่ของเรา นะครับก็จะทำการจด
สองโล
รายชื่อไว้นะครับ
อันนี้
จดรายชื่อและจดจำนวนกิโลนะครับแล้วก็ทางผู้ประกอบการรับซื้อเช่นกันนะครับก็จะ
อันนี้อันนี้ขีดเดียว
จดอันนี้หนึ่งขีด
บาท ลงหนึ่งกับนั้นเป็น
อันนี้ราคาเท่าไหร่ที่แยกออกมาเมื่อกี้
ห้าอันนี้เหลือสองบาท
อันนี้ได้แค่สองบาทนะครับอ่า
อันนี้มันไม่พอบาท
อันนี้กี่บาท
นะครับมัน
อันนี้ได้กี่บาท มันบ่พอ อีกขีดหนึ่งอะ ให้บาทหนึ่งไปแล้ว
ขีดหนึ่งก็ไม่พอบาท
อ่านะครับ
เอาว่าสองบาทนั่น
อ่าต่อไปประเภทขวดแก้ว
ขวดขวดนี่ขวดนี่ต้องแยกออกไปไหมว่าสีขาว
ไม่แยกไม่แยกไม่แยก
อ่าขวดแก้วนี้รับซื้อเท่าไหร่
บาทเดียว
โลละบาท
บาทโลละหนึ่งบาทนะครับสำหรับขวดแก้วอ่ากี่กิโล
ไม่ต้องแยกสีนะขวดแก้วไม่แยกสีนะ
สิบหกโล
สิบหกกิโลนะครับสิบหกบาท นะฮะ กี่กิโลครับอ่าถุงที่สองสำหรับขวดแก้ว
ให้สิบเก้าแล้วสิบแปดซึ่งให้สิบเก้าไง
อ่าสิบแปดให้สิบเก้าใจปั้มนะครับเพราะว่า
อันนี้ล่ะ
บางตัวนะครับ ขยะบางตัวก็ถัวเฉลี่ยกันไปนะครับบางอย่างเช่นอ่าพลาสติกเมื่อกี้ที่ขวดพลาสติกก็เหลือห้าบาทนะครับแต่ว่า อ่านะครับตอนนี้เราก็มาถึงพื้นที่หมู่ที่สองกับหมู่ที่สามนะครับของตำบลหนองนากแล้วนะครับ ก็มี ชาวบ้านนะครับมาให้ความสนใจนะครับในการที่จะสมัครเป็นสมาชิกของธนาคารขยะตำบลหนองนากของเรานะครับ ก็ มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกเดือนนะครับในแต่ละเดือนที่เวลาเราออกมารับซื้อนะครับขยะจากชาวบ้านเนี่ยก็จะให้ความสนใจนะครับที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนะครับของ ธนาคารขยะในพื้นที่ตำบลของเรานะครับซึ่ง สำหรับณจุดนี้นะครับก็พื้นที่สำหรับในการรับซื้อ
เชิญกันก่อน
นะครับ ขยะ นะครับก็ได้แก่พื้นที่วัดบ้านจานนะครับวัดบ้านจานของเรานะครับก็
ขอพระสงฆ์ทั้งปวงจงฟังธรรมข้าพเจ้า
จะมีโรงเรียนวัดบ้านจานตั้งอยู่ที่นี่ด้วยก็เข้าร่วมนะครับกับ
บัดนี้ได้มีทายกทายิกการ ผู้มีจิตศรัทธาได้น้อมนำมาซึ่งภัตตาหาร
ธนาคารขยะตำบลหนองนาคของเราเช่นกันนะครับ ก็จะมีคุณครู นะครับ
มาถวายเป็นสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์
คุณครู นะครับนำเด็กนักเรียนนะครับนำ
อันว่าสังฆทานนี้
ขยะ ที่ได้รับการคัดแยกแล้วนะครับ
ย่อมมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่
มาจำหน่ายนะครับว่าโครงการ
หลังระหว่างสงฆ์จะได้จูงใจ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้ว
ธนาคารขยะของตำบลหนองนาคของเราเนี่ย
ก็จงวิ่งดู
มีความสำคัญยังไงบ้าง นะครับมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงนิ่งอยู่
ก็ดีค่ะ ให้เด็กรู้จักแยกขยะ
ข้าพเจ้าก็รู้ได้ว่า
ครับ
อะไรเงี้ย
เป็นการ
ผม
เขารู้จัก
สมควรแล้ว
เก็บขยะให้เป็นพี่เขาก็ได้เปลี่ยนไปเป็นเงินได้อะไรเงี้ย
จะได้ทำการแจกของสงฆ์ต่อไปณกาลบัดนี้
ครับผมครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดของคุณครูนะครับซึ่งมาสานต่อ
อายังปฐม ทาโทมหาเถระสัพปาเจโนติ
นะครับเพิ่งโอนย้ายมานะครับผมครับผมมาสานต่อกับคุณครูท่านเดิมที่เคยนำพาเด็กๆนะครับมา
ส่วนที่หนึ่ง ย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้ใหญ่ผู้อยู่เหนือข้าพเจ้า
นำขยะ
ภวะเสสาพาทาอัมหากังปาตินันติ
นะครับมาจำหน่ายให้กับผู้รับซื้อ นะครับขยะในทุกๆวันที่หก
ส่วนที่เหลือจากพระมหาเถระผู้ใหญ่แล้ว
ของเดือนนะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้แจ้งนะครับว่า
ย่อมถึงแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตามลำดาที่มาถึงพร้อมกันทุกๆรูปตลอดถึงสามเณร
ในทุกๆวันที่หกของเดือน นะครับก็จะมีการ จำหน่ายขยะที่สมาชิก
นอกเหนือจากพระภิกษุสงฆ์และสามเณรได้พิจารณาอาหารหวานคาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับ ชมรมธนา สมาชิกนะครับขยะ
ก็ขอมอบให้ทายกทายิกา
ธนาคารขยะเนี่ยนะครับ ได้นำมา
นำไปบริโภคโดยไม่มีโทษมีแต่ประโยชน์สุขยิ่งขึ้น
ขายนะครับนำมาจำหน่าย
ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะ
เด็กหญิงดิ เด็กหญิงถนอมคำแก้วค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
นางสนมคำแก้ว
ค่ะมีความรู้สึกยังไงกับโครงการนี้บ้างคะ
ดี
ค่ะแล้วมี <laughs> แล้วคิดว่าได้รับประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็ได้นิดๆหน่อยๆ
ค่ะแล้วเอ่อวันนี้เอาของมาขายเยอะไหมคะ
<laughs> ได้ได้ห้าสิบเอ็ดบาท
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะค่ะขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยค่ะ
พระบางลำถึงแสน
ค่ะได้รับประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้างคะ
ว่าไงล่ะ ดี
<laughs>
เออได้ ดี มีรายได้
แล้ว อ่าที่บ้านที่บ้านเนี่ยเอาของมาขายเยอะไหมคะวันนี้
ได้ร้อยสองบาท
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะแนะนำตัวเองเลยค่ะ แนะแนะนำตัวเองหนะคะป้านัน
อ๋อ <laughs> ป้าชื่อป้าสุนันท์นะคะ จันทรจ้ะอยู่ตำบลหนองนากอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีอ่าบ้านอยู่บ้านหนองโคกสิบเก้าทับสาม
ค่ะ
หมู่ห้า
และ ค่ะแล้วป้านันเอ่อได้รับประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้างคะ
คือโครงการอันเนี้ย ป้าไปประชุม ป้าไปประชุมเอ่อทางอบตเขาก็แนะนำว่า เอ่อเขาไปดูงานที่ ที่ที่อื่นที่อื่นมา การคัดแยกขยะเป็นการกระทะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีมาก บ้านช่องก็ไม่เลอะเทอะยุงก็ไม่มี จ้ะไม่ว่าจะเป็นขวด ขวดแก้วพลาสติก เอ่อ กล่องกระดาษ ป้าก็แยกแยกแยกมาแล้วก็มาขาย แล้วป้าก็สมัครเป็นสมาชิก การเป็นสมาชิกนี่ก็มีมีหลายอย่างที่จากการประชุม เช่น เราจะได้ ผลประโยชน์ตอนเราเสียชีวิต เราก็จะได้เงิน เงินช่วยสี่พันก่อนทั้งที่เราเอาไปขายแค่สิบยี่สิบยังไม่ถึงสี่พันเลยแต่เราก็ได้มาสี่พัน แล้วเออถ้ากูตายไงข้าวต้มก็ได้แล้วหม้อหนึ่งคืนนั้นใช่ไหมฮะเออป้าก็คิดตรงนี้ อ่าลูกเต้าก็ไม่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 ต้องมาวันแรกนะไม่ต้องวุ่นกับเงินตัวนี้เลยอบตจะมาไอการเป็นสมาชิกทางอบตก็จะเงินมาให้ก่อนเลยเอามาซื้อซื้อของก่อน คือ ที่บ้านป้าเนี่ยไปดูได้นะรกหญ้าแต่ไม่รกขยะจ้า รกหญ้าแต่ไม่รกขยะป้าจะเก็บถุงพลาสติกเนี่ยแยกถุงที่ไหนที่มันไม่เปื้อนไม่เปิด ไม่เปื้อนไม่เปิดป้าก็จะเอามาเก็บเก็บไว้พับดีๆให้แม่ค้าขายปลาเอาไปใช้เออถ้าถุงไหนที่สะอาดพอใช้ได้ป้าก็กลับมาใช้อีกทีหนึ่ง คือเป็นการเออ แบบว่าไม่ให้
นำกลับมาใช้ใหม่ใช่ไหม
กลับมาใช้ใหม่รีไซเคิลนะเออรีไซเคิลเออไอ้พวกขยะอันตรายป้าก็จะมาไว้ที่ถังที่อบต
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ที่อบตพวกหลอดไฟ หลอดไฟเข็มฉีดยาลุงอย่างเงี้ยป้าก็ยังไว้ที่อบตเป็นถังขยะอันตราย